อธิบายให้ฟังครับเกี่ยวกับตัวระบบ EVAP ที่ใช้เป็นพัดลมไอเย็นตัวนี้นะครับ ตัวมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใช้กับโกดังโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ single phase และเราทั่วไปเราก็จะเป็นไฟ สามร้อยแปดสิบ อันนี้สั่งเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้ามานะครับ มอเตอร์ก็ ไอ พี ห้าสิบห้า จะมีแผงเนี่ยนะครับ หยด น้ำจะสามารถเติมโดยตรงเข้าไปโดยมีลูกลอยตรงนี้นะครับ ไม่ต้องคอยเติมน้ำครับ ต่อน้ำ direct โดยตรงเข้าไปเลยครับนะฮะแล้วก็ <coughs> เมื่อต่อน้ำเข้าไปตรงเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถ ทำความเย็นได้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิด มีถังน้ำมีวาล์วทางน้ำเข้านะฮะอันนี้เป็นระบายน้ำออกกรณีที่เราต้องล้างทำความสะอาดครับ อันนี้ก็แผง EVAP ใหญ่เลยสามด้าน อันนี้เป็นปุ่มที่สามารถปรับน้ำมากน้อย ท่านใดสนใจอยากจะได้วิธีใช้สอบถามได้ครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ หรือโทรหาผมโดยตรงครับที่หน้าโปรไฟล์ ลากันไปก่อนครับ เอกไอน้ำโชคดีมีเงินใช้